รอบของเห็ดขอนขาวในการออกดอกนะคะ ก็คือเขาจะมีระยะเวลาที่ไวมากๆเลยนะคะ ก็คือเห็ดขอนขาวเนี่ยจะใช้เวลาโต 4 ชั่วโมงนะคะ ก็คือดอกสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ คุ้มแน่นอน <laughs> ออกมาครั้งสองครั้งนี้ก็คือคืนทุนแล้วค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวพยุงแช่มประเสริฐ เป็นคนดูแลฟาร์มเห็ดลุงหยุดอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีค่ะ เห็ดขอนขาวเป็นเห็ดฤดูร้อนนะคะ ก็คือเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูกในฤดูร้อนช่วงเมษาถึงมิถุนาค่ะ ลักษณะจะเป็นดอกเล็กๆค่ะ จะมีความเหนียวเวลาเอาไปประกอบอาหารเนี่ยเขาจะนิยมเอาไปเป็นแกงเห็ดหรือผัดเห็ดหรือว่าจะเอาไปเป็นอ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าต่อกิโลเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ราคาขายอยู่หน้าฟาร์มเนี่ยจะอยู่ที่กิโลละ 80 ถึง 120 บาทค่ะ เห็ดอันนี้จะนิยมเยอะที่สุดในภาคกลางหรือว่าในจังหวัดสระบุรีค่ะ จริงๆแล้วการที่จะริเริ่มการปลูกเห็ดขอนขาวหรือว่าเห็ดชนิดต่างๆเนี่ยควรที่จะเริ่มจากจุดน้อยๆไปก่อน อย่างถ้าให้ลุงแนะนำเนี่ยก็คือจาก 100 ก้อนไปก่อนเป็น จำนวนที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็เราจะได้เห็นผลผลิตด้วยว่าออกดีหรือไม่ดียังไงค่ะ จริงๆแล้วภายนอกเนี่ยจะดูไม่รู้เลยว่าจะดีไม่ดีก็คือขึ้นอยู่กับที่ว่าแต่ละฟาร์มเนี่ยเขาจะใส่อาหารแต่ละชนิดอะไรบ้าง เราก็ไปสอบถามดูได้นะคะค่ะ อย่างฟาร์มเห็ดลุงหยุดเนี่ยก็คือจะเป็นออร์แกนิกเลยค่ะ แล้วก็จะเป็น เกี่ยวกับอินทรีย์ซะมากกว่าค่ะ เคมีก็คือจะไม่ได้ใช้เลย ถ้ารับอยู่หน้าฟาร์มเนี่ย ถ้าเป็นเห็ดขอนขาว เห็ดนางฟ้าภูฏานจะขายอยู่ที่ก้อนละ 8 บาทค่ะ รับหน้าฟาร์มนะคะ แล้วก็ส่งอีกราคาหนึ่งแล้วแต่ระยะทางเลยค่ะ ถ้าเป็นเห็ดขอนขาวเนี่ยลุงแนะนำให้เป็นในที่อบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเห็ดขอนขาวจะเป็นชอบ อากาศร้อน อาจจะเป็นถ้าในบ้านเราอาจจะเป็นในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นใต้ต้นไม้แต่ว่าเราจะใช้ผ้ายางหรือว่าพลาสติกคลุมให้เขาก็พอค่ะ ถ้าโรงเรือนเห็ดขอนขาวเนี่ยจะต่างจากเห็ดทั่วไป ก็คือว่าเห็ดขอนขาวเขาจะชอบอากาศร้อน ในการสร้างโรงเรือนเราอาจจะใช้ ผ้าใบ มุงด้านบน แล้วก็ด้านในให้เขามีอากาศที่เหมาะสมสำหรับเห็ดขอนขาวในการปลูก พื้นอาจจะเป็นทรายหรือว่าจะเป็นคอนกรีตก็ได้นะคะค่ะ ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ชั้นวางเนี่ยลุงแนะนำเป็นทรงตัว A จะดีที่สุด ในเรื่องของ การองศาวาง หรือว่าการปลดระวางแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีการล้มหรือพลิกคว่ำของก้อน เป็นทรงตัว A 45 องศากำลังดีค่ะ คือจริงๆแล้วการดูแลของขอนขาวเนี่ยจะพิถีพิถันนิดนึงเนาะ พิถีพิถันกว่าเห็ดทั่วไปนางฟ้าทั่วไป เห็ดขอนขาวเนี่ยเขาจะมีระยะในการเวลาออกดอกเนี่ยประมาณสัก 1 สัปดาห์เนี่ย 4-5 วันค่ะหลังจากที่ เขาออกดอกเนี่ยเราก็รดน้ำทุกวันนะคะ ส่วนที่เขาหยุดออกดอกเนี่ยเราอาจจะงดน้ำสักวันหรือ 2 วันอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้การ เขาพักหน้าก้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ เห็ดขอนขาวก็จะพิถีพิถันนิดนึงค่ะ อุณหภูมิเราก็ต้องวัดเหมือนกันค่ะ ก็สมควรเหมือนกัน เพราะว่าเห็ดขอนขาวเนี่ยถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป เขาก็จะมีปัญหาในเรื่องของการออกดอก ออกดอกไปแล้วเนี่ยถ้าร้อนเกินไปอาจจะเป็นกลีบจะไม่มีกลีบดอกนะคะ อาจจะเป็นปากปิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะของดอกเนี่ยอาจจะไม่สวยอุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ ที่เห็ดขอนขาวชอบที่สุดเลยก็จะเป็นตั้งแต่ 33 องศาขึ้นไป ไม่เกิน 40 องศา ความชื้นก็คือ 85% ขึ้นไปค่ะ จริงๆแล้วเห็ดขอนขาวเนี่ยสามารถเดินรดน้ำจากสายยางได้เลย หรือว่าเราไม่มีเวลาอาจจะตั้ง timer ติดสปริงเกอร์ให้เขาก็ได้เหมือนกันค่ะ รอบของเห็ดขอนขาวในการออกดอกนะคะ ก็คือเขาจะมีระยะเวลาที่ ไวมากๆเลยนะคะ ก็ตั้งแต่เขางอกออกมาจากก้อนค่ะ เราก็นับไปเลยค่ะ 4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมง เขาก็เก็บผลผลิตได้อีกครั้งหนึ่ง ระยะในการอยู่ของก้อนเนี่ยประมาณ 4-5 เดือน ถึงจะหมดผลผลิตหรือว่าหมดดอกไปเลยค่ะ เพราะว่าเห็ดตัวนี้จะโตไว แล้วก็เก็บขายได้ เราสามารถหมุนเงินได้ทุกวัน คุ้มแน่นอน <laughs> ออกมาครั้งสองครั้งนี่ก็คือคืนทุนแล้วค่ะ มีเงินเข้าฟาร์มทุกวันหรือว่าเข้าในครัวเรือนทุกวันแน่นอนค่ะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการเพาะปลูกเห็ดชนิดต่างๆ แนะนำในฟาร์มเห็ดลุงหยุดเราจะมีเห็ดที่มีหลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งเห็ดหลินจือ เห็ดขอนขาว เห็ดนางฟ้าภูฐาน หรือเห็ดนางฟ้าฮังการี นางลมเทา แล้วก็อื่นๆอีก ก็ติดต่อลุงมาได้ที่เบอร์โทร 098-651-4256 ค่ะ หรือจะเป็นเข้าไปในเพจ Facebook ฟาร์มเห็ดลุงหยุด หรือเกษตรบัดดี้ก็ได้ค่ะ